หิมะตกสวยจังเลย
สวยจังเลย
ขอไปดูดีกว่า เออขอร้องประตูเปิดให้ด้วยนะ อยากออกไปดูหิมะจะตายอยู่แล้ว โอปป้ากังนับสไตล์ได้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  โธ่ โอปป้า วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเป่ายิงฉุบกันนะครับ ใครแพ้นี่ต้องเอาน้ำราดหัวราดหน้าราดทุกอย่าง ราดอะไรก็ได้นะครับ ราด
อ้าชนะแล้วเฮ้ยเมื่อกี้น่ะแม่เรียกพี่
ราดหน้า กินราดหน้า
ถือของให้
เมื่อกี้ แม่เรียกพี่ไปถือของให้อะ แม่บอกให้ไป
ฉันไม่ว่าง
จะไม่ว่างฮะ
ยิงฉุบ
เป่ายิงฉุบต่อนะยิงฉุบต่อนะ
เอ้ย ชุบชุบ
จะชนะแล้วจะชนะ โอ้ชนะจริงๆ
ได้แล้วโดนแน่ทีนี้ อืม เตรียมตัวเตรียมตัว
เตรียมตัว นี่สาวเบาๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าขยับอันนี้หน่อยให้กล้องเห็นหน่อย
อะ
เออ อะ
เอ้ย